ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมสมยศบุญคงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของการเช็ครุ่นนะครับ vivo ตอนนี้ผมมีอยู่ 3 เครื่องนะครับ 3 รุ่นนะครับ ติดรหัสหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ 3 วิธีนะครับ ในการตรวจเช็ครุ่นนะครับ เรามาดูวิธีที่1นะครับ ที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือวิธีการ ถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ที่เราชอบใช้กันนะครับ ครับให้พี่ๆนะครับ เวลามือถือมันล็อกหน้าจออยู่นะครับ จะมีรูปกล้องถ่ายรูปอยู่ทางขวามือล่างตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้สไลด์ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเข้ากล้องนะครับ พอเข้ากล้องเสร็จนะครับ ให้พี่กดถ่ายภาพนะครับ1รูปนะครับ พอกดถ่ายภาพเสร็จนะครับ แตะภาพของเราที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ อยู่ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ผมบอกนะครับ สังเกตคือจะมีรูปวงกลมนะครับ มีตัว i อยู่ในรูปวงกลมเนี่ยหมายถึงรายละเอียดของภาพนะครับ มันก็จะแสดงในส่วนของชื่อรุ่นนะครับ อุปกรณ์นะครับ ที่เราใช้ถ่ายภาพนั่นเองนะครับ อย่างตัวนี้เป็น vivo 1718 นะครับ เราก็ นำนะครับ vivo 1718 นะครับ ทำการไป search ที่ Google นะครับ ตัวนี้เป็น vivo 1718 นะครับ ผมพิมพ์ไปเลย ตัวนี้นะครับ vivo 1718 นะครับ กด enter นะครับ มันก็จะบอก ให้เรานะครับ เห็นว่าเป็นในส่วนของ vivo นะครับ V7 นะครับ vivo V7 เห็นไหมครับ ก็จะบอกเราแบบนี้ vivo V7 นะครับ นี่คือ1วิธีนะครับ เรามาดูเครื่องอื่นกันบ้างนะครับ เครื่องนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สไลด์กล้องถ่ายรูปนะครับ ขึ้นมานะครับ ทำการนะครับ กดถ่ายรูป1รูปนะครับ แตะที่ตัวรูปนะครับ กดที่ตัว i เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ตัวนี้มันก็จะบอกว่าเป็น vivo 1818 นะครับ พี่ๆก็ไปพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ ที่ Google นะครับ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะบอกเราว่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ vivo V15 Pro เห็นไหมครับ อันนี้เป็น V15 Pro V15 Pro เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กล้องถ่ายรูปอยู่ทางขวามือนี้นะครับ แตะสไลด์ถ่ายรูปขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการนะครับ กดถ่ายรูปนะครับหนึ่งรูป กดที่ตัวรูปภาพนะครับ แตะไปที่ตัว i ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็น vivo 1820 นะครับ vivo 1820 นะครับ ทาง Google นะครับ แจ้งเราว่าเป็นvivo Y91C นะครับ vivo Y91C นะครับ แต่บางทีนะครับ บางรุ่นนะครับ มันบอกให้เราเนี่ยเป็นหลายรุ่นนะครับ เป็นหลายรุ่นอย่างเช่นยังไงบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น 1819 นะครับ ที่พี่ๆ search มานะครับเห็นนะครับ มันจะบอกเช่น vivo V15 นะครับ หรือ vivo V15 Pro V15 Pro แบบนี้นะครับ มันทำให้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็น V15 หรือว่า V15 Pro ซึ่ง 2 รุ่นนี้นะครับ มันทำงานหรือว่าปลดล็อกแตกต่างกัน แล้วก็ราคาก็แตกต่างกันนะครับ ถ้า V15 เฉยๆนะครับ เป็นCPU MTK เนี่ยจะปลดล็อกราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็น V15 Pro นะครับ อยู่ที่ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับ ซึ่งราคาแตกต่างกัน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำการตรวจเช็ครุ่นนะครับ แล้วแจ้งราคาไปแล้วนะครับ เราต้องรับสภาพ คือบางทีลูกค้าก็ถูกใจในราคาที่เราแจ้งไปนะครับเลยเราไปแจ้งอีกทีนึงราคาแตกต่างกัน 1,000 บาท ลูกค้าก็ไม่ทำนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูวิธีที่2นะครับ วิธีที่1ก็คือเข้ากล้องถ่ายภาพนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่ามันยังไม่ชัวร์ 100% นะครับ คือบางทีเนี่ยมันไม่ได้แสดงในส่วนของ ชื่อรุ่นที่ชัดเจนนะครับ บางทีคือ มันแสดงหลายรุ่นทำให้เราไม่สามารถฟันธงได้นะครับ ว่ามันเป็นรุ่นไหนแน่ชัดนะครับ ต่อไปวิธีที่2คือวิธีการใช้ คำสั่ง command นะครับ ในการ read ค่านะครับ ตรงนี้เราจะ read ผ่านหน้า Fastboot นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ มือถือนะครับทำการปิดเครื่องนะครับ ให้สนิทเลยนะครับ เราปิดเครื่องทุกเครื่องเลยนะครับ หลังจากปิดเครื่องให้สนิทนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของตัวชุดคำสั่งนะครับ Command ไว้สำหรับ Info นะครับ วิธี ตัวเช็คตัวนี้เราจะเช็คผ่านหน้า Fast Boot นะครับ โดยการกด เพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียง ครับ เราจะเช็คผ่านหน้าคำสั่ง Fast Boot นะครับ โดยการปิดเครื่องให้สนิทนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะเข้าสู่หน้า Fast Boot แบบนี้นะครับ จะเข้าสู่หน้า Fast Boot มันจะเขียนว่า Fast Boot เลยนะครับ Fast Boot เลยนะครับ ก็ให้พี่ๆนะครับทำการเสียบเครื่องนะครับ เสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแบบนี้นะครับ ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ จะต้องเจอ driver ในส่วนของ ADB นะครับ ADB Interface เห็นไหมครับ จะต้องเจอ driver นะครับ และใช้คำสั่งนี้นะครับ vivo info นะครับ ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ ปั๊บนะครับ มันก็จะทำการ read นะครับ boot loader นะครับ device เห็นไหมครับ มันก็จะทำการ read นะครับ ค่าของตัวเครื่องออกมานะครับ เป็น PD 1718F แบบนี้นะครับ PD 1718F เราทำการนะครับกด Ctrl C ที่แป้นพิมพ์นะครับ ใช้เมาส์ คุมแบบนี้นะครับ เป็นสีขาวปุ๊บนะครับ กด Ctrl C นะครับ เพื่อ Copy นะครับ แล้วไปที่หน้าเว็บนะครับ Google เหมือนเดิมครับ วางนะครับ Enter นะครับ มันก็จะบอกตัวนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับ ค่อนข้างที่จะตรงนะครับ คือ vivo V7 นะครับ V7 เห็นไหมครับ V7 Firmware นะครับ ตัวนี้คือจะเป็น ค่าที่ สามารถเชื่อถือได้นะครับ เพราะว่าอ้างอิงจากเฟิร์มแวร์ในตัวเครื่องนะครับออกมานะครับ ตัวนี้ผ่านไป1เครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องอื่นกันบ้างครับ
ไม่แพง มาถึง
นะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ กับปุ่มปิดเครื่องนะครับ ครับ จะเข้าสู่หน้าคำว่า Fast Boot เห็นไหมครับ Fast Boot เราก็เสียบสายเหมือนเดิมนะครับ ครับ พอเสียบสายนะครับ ก็ กดคำสั่ง vivo info เหมือนเดิมนะครับ เจอ driver ละนะครับ
น้องยายเติม
มันก็จะเจอคำสั่งครับ PD 1832F นะครับ
ดีแหละ
PD 1832F นะครับ กด Ctrl C นะครับ ครับ Copy นะครับ ไปวางใน Google นะครับ มันก็จะบอกตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ vivo V15 Pro เห็นไหมครับ vivo V15 Pro vivo V15 Pro นะครับ ตัวนี้มันจะอ้างอิงถึงตัว ROM ในตัวเครื่องนะครับ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ ว่าชื่อรุ่นที่เราค้นหาได้มาเนี่ยตรงแน่นอนนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้อเสียก่อนนะครับ ข้อเสียของการเช็คแบบใช้โปรแกรมนี้นะครับ Info ตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถเช็คกับเครื่องที่เป็นCPU MTK ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ ผมมี vivo ตัวนี้นะครับ ที่มันเช็คไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ กับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ จะเข้าสู่หน้า Fast Boot เหมือนเมื่อกี้นะครับ พอมัน Fast Boot เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเสียบสายเหมือนเดิมนะครับ เจอ driver แล้วนะครับ ผมทำการกด double click info เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยมันจะไม่ออกเห็นไหมมันจะบอกว่า fail นะครับ ผมไม่สามารถ remote you know command ได้นะครับ ไม่สามารถส่งคำสั่งตัวนี้เข้าไปเช็คได้นั่นเองนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ บางรุ่นที่มันเป็น CPU MTK นะครับ มันจะเช็คไม่ออกนะครับ พอมันเช็คไม่ออกเราจะเช็คอย่างไรนะครับ ผมมีวิธีมาแนะนำอีก เป็นวิธีที่3นะครับ ที่เราจะใช้เช็คกันนะครับ คือ การใช้งานในส่วนของตัว ครับเขาเรียกว่า log ที่อยู่ในตัวเครื่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดหน้าจอแป๊บนึงนะครับ
ก็คือส่งลงไปตรง ระหว่างซีนสองมาลงทะเบียนมันมีเยียวยาแล้วมันส่งข้อความมา มาลงทะเบียน ก็ขึ้นมาว่าใช่
ครับ
ใช้
สังเกตว่าจากหน้า Fast Boot นะครับ มันจะมีคำว่า Recovery Mode อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ
คือ ขึ้น
Recovery Mode นะครับทำการกดปุ่มลดเสียงนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ที่คำว่า Recovery Mode นะครับ กดปุ่ม Power เพื่อยืนยันนะครับ เพื่อเข้าหน้าเว็บนั่นเองนะครับ สังเกตนะครับ หน้า Recovery นะครับ รุ่นที่เป็นรุ่นเก่านะครับ จะเป็นแบบนี้ รุ่นที่เป็นรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เข้าเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ
ก็ยังว่า เราได้เคยต้องบอกว่า เอง ไม่ยาก vivo อันนี้พี่เขาว่าของ vivo ใช่ไหม ตอนแรกมันก็เลย
นะครับอย่าง เดี๋ยวนี้คือเป็น Recovery หน้าใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเข้าที่คำว่า Recovery Mode นะครับ เลื่อน ครับกดปุ่มลดเสียงนะครับเพื่อเลื่อนลงมาที่คำว่า Recovery Mode นะครับกดปุ่ม Power นะครับ
เดี๋ยวเราก็ออกราคาไป ที่ปกติตอนนั้น ถ้าไม่มาคุยเลยก็เลยคนที่เสีย
นะครับเห็นไหมครับหน้า Recovery Mode เนี่ย มันเป็น Recovery Mode เหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นคนละเวอร์ชันคือเวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่าเห็นไหมครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เวอร์ชันเก่าก่อนนะครับคือตรงนี้นะครับเราจะเช็คอย่างไรนะครับ ก็คือนะครับ มาที่คำว่า Advanced Option นะครับซึ่งอยู่ตัวล่างสุดนะครับแล้วก็แตะไปที่คำว่า View Recovery Log นะครับ มันก็จะเห็น log ขึ้นมา แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับแต่ให้พี่ๆนะครับเลือกที่ log 1แล้วกันนะครับ log 1นะครับ
เรื่อง
log 1นะครับพอแตะไปที่ log 1มันก็จะมีตัวหนังสือนะครับขยึกขยือแบบนี้นะครับ ให้พี่ๆนะครับ
อยู่ๆก็เขา
แตะนะครับใช้นิ้วแตะเข้าไปนะครับค่อยๆแตะนะครับสังเกตที่ตัวอักษรนะครับ
ไม่เจอ
เดี๋ยวผม นะครับ
เหรอ
มันจะต้องมีนะครับตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับย้ำว่าพิมพ์ใหญ่คำว่า PD นะครับแล้วตามด้วย เลขเวอร์ชันนะครับเราก็แตะไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแตะไปแบบนี้นะครับ ยังไม่เจอนะครับค่อยๆแตะไปนะครับ
ได้ค่ะเราก็ยังไม่เข้าใจ แล้วเราต้องแบบคนอื่นไม่เหมือนกัน เพราะว่าซื้ออะไรแบบว่าซื้อ
เรามองแล้วยังไม่เจอนะครับก็แตะไปเรื่อยๆนะครับมันจะต้องเจอแน่นอนนะครับ ค่อยๆทำนะครับ
ตอนแรกมันให้เราไปเรียนเขาบอกว่าซื้อหนึ่งมาซื้อ ไม่หน่อย ที่มัน
ครับแตะอีกครั้งหนึ่งครับเป็น log ที่2แล้วกันนะครับ
ไม่อยากซื้อ ขึ้นซ้าย
ครับ นี่นะครับเจอแล้วนะครับ นะครับ อย่างตัวนี้ครับมันจะบอกว่า PD1818HF นะครับเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษให้ครบนะครับ PD1818HF นะครับอย่างตัวนี้มันเป็น PD1818 นะครับ H ฮ่องกงนะครับ F ก็นะครับ อย่าลืมนะครับย้ำว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษด้านหลังตัวนี้สำคัญนะครับจะต้องตรงนะครับ
อินไอเนี่ยเขา
จะต้องตรงเอามาด้วยนะครับ
โอ้
ตัวนี้พอเราได้นะครับได้คีย์ตัวนี้ละนะครับก็ก๊อปไปเลยนะครับ ไปถามในส่วนของตัว Google เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะบอกตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ Y91C Y91C ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวนี้ มันเป็นเครื่องที่เราทำการนะครับ ใช้โปรแกรมคำสั่ง info เนี่ยไม่ออกนะครับแต่ว่าเราใช้คำสั่งตัวนี้นะครับไปดูที่ log ที่ใน recovery นะครับมันก็จะโชว์ รุ่นขึ้นมานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถประเมินราคากับลูกค้าแล้วก็ หรือว่าจะปลดล็อกออนไลน์นะครับก็สามารถบอกชื่อรุ่นได้ตรงชัดเจนนั่นเองนะครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนะครับมาดูนะครับ โหมด Recovery เวอร์ชันใหม่นะครับที่มันไม่มีคำว่า Advanced Option เห็นไหมครับมันไม่มีนะครับ IPP นะครับแตะย้ำย้ำย้ำตรงด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ This phone no root ตัวนี้นะครับแตะย้ำย้ำย้ำไปนะครับไม่ได้แตะด้านบนตัวนี้ครับแตะด้านล่างสุดเลยนะครับ ย้ำย้ำย้ำไปเห็นไหมครับมันจะมีคำว่า view update log ขึ้นมาเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันจะไม่มีนะครับถ้าเราแตะย้ำย้ำปุ๊บมันจะขึ้นมา view update log นะครับแตะเข้าไปนะครับ เลือกเหมือนกันนะครับ log 1ก็ได้ log 2ก็ได้นะครับแตะเข้าไปนะครับแล้วหาเหมือนเดิมนะครับ คือตัวอักษรนะครับ อันนี้คือเราได้นะครับเท่ากับ Y91C นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องตัวใหม่นี้เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ ตัวนี้ผมเจอแล้วนะครับ เป็น PD 1832F นะครับ PD 1832F นะครับ F นะครับ ตัวนี้เราก็เอา PD 1832F ตัวนี้นะครับ ไปค้นหานะครับใน Google เหมือนเดิมนะครับ ครับมันก็จะบอกว่าเป็นรุ่น V15 Pro เห็นไหมครับ V15 Pro V15 Pro V15 Pro ซึ่งข้อมูลที่เราได้ตรงนี้นะครับ ตรงกับชื่อรุ่น 100% นะครับV15 Pro นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เข้า ในส่วนของโหมด Recovery เหมือนกันนะครับ ก็คือกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม ปิดเครื่องเพื่อเข้า Fast Boot ก่อนนะครับ พอ Fast Boot เสร็จปุ๊บนะครับ เลื่อนนะครับ กดปุ่มลดเสียงเลื่อนลงมาที่คำว่า Recovery นะครับ กับปุ่มปิดเครื่องเพื่อยืนยันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกไปที่คำว่า Advanced Option เห็นไหมครับ จะอยู่บรรทัดล่างสุดนะครับ เลือกที่คำว่า View Recovery Log เหมือนเดิมนะครับ แต่ไปที่ log ไหนก็ได้นะครับ เลือกสัก log หนึ่งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หาตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ PD นะครับ จะต้องเจอแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ค่อยๆหาไปนะครับ ตัวนี้ผมเจอแล้วนะครับ นะครับ PD 1718F นะครับ PD 1718F นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ F นะครับ เราก็ก๊อปนะครับ PD 1718F นะครับ ไปถาม Google เหมือนเดิมนะครับ
ที่นิ้ว
มันก็จะบอกเรานะครับ ตัวนี้เป็น vivo V7 นะครับ V7 นะครับ V7 V7 นะครับ เท่ากับตัวนี้ เป็นรุ่นนะครับ V7 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ให้พี่ๆช่างนะครับ ตัวนี้คือเป็นการเช็คแบบช่างหรือลูกค้าจะเช็คก็ได้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าโทรศัพท์ของตัวเองนะครับ เป็นรุ่นอะไรนะครับ เวลามีปัญหา จะให้ช่างเขาแก้ไขปัญหาเนี่ย ช่างเขาจะได้บอกราคาที่ ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นราคาค่าซ่อมไม่เท่ากันนะครับ แกะยากแกะง่าย แล้วก็อะไหล่ราคาไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ สรุปนะครับ มันจะมีอยู่3วิธีนะครับ คือ1นะครับ เข้ากล้องนะครับ ถ่าย ภาพนะครับ แล้วก็ดูข้อมูล รูปภาพนะครับ ข้อมูลรูปแบบนี้นะครับ ผมเขียนแบบนี้แล้วกันนะครับ วิธีที่2คือนะครับ ใช้ คำสั่ง นะครับ เช็ครุ่น ผ่าน Fastboot นะครับ นะครับ แล้วก็ข้อ3จุดนะครับ ก็คือ เช็ค จากหน้า Recovery นะครับ Very Log นะครับ LOG นะครับ ทั้ง3อันนะครับ หลังจากได้รหัสชื่อรุ่นนะครับ ย้ำว่า PD อะไรนะครับ แล้วก็เอา PD ไปค้นหา ไปถามนะครับ เอา PD นะครับ จุดจุดจุดนะครับ ไปถาม Google นะครับ นะครับ
วาย
นะครับ
บังไม้ขึ้นมาบัง
<laughs> นะครับ สรุปนะครับใช้3คำสั่งนะครับคำสั่งที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือ หัวข้อที่2หรือหัวข้อที่3นะครับจะตรงที่สุดนะครับคือเราเอา PD นะครับไปเช็ค ที่ Google ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการเช็ครุ่น vivo นะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับขอ พี่ๆช่างนะครับนำไปใช้งานในชีวิตนะครับ เช็ครุ่นหน้าร้านให้ตรงเพื่อประเมินราคาเพื่อจะปลดล็อกอะไรก็ตามแต่นะครับ ให้ลูกค้านะครับผม นี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมมีในส่วนของเทคนิคนะครับอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมรอให้มันรีบูตแป๊บนึงนะครับ ในส่วนของ การเช็คว่าเครื่องตัวนั้นนะครับติดล็อกรายเดือนหรือไม่นะครับ ติดล็อกรายเดือนหรือไม่นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องบูตแป๊บนึงนะครับ
จะได้ จะได้น่าสนใจ
เดี๋ยวผมลองตัว B15 Pro นี้ก่อนนะครับ กดที่เมนูโทรนะครับกดดอกจันสี่เหลี่ยม225
วันนี้มัน จะดีกว่าหัวเว่ย
นะครับดอกจันสี่เหลี่ยม225สี่เหลี่ยมนะครับมันจะเด้ง เวอร์ชัน test ขึ้นมานะครับแน่นอนนะครับถ้าเครื่องที่ เราจะมาเช็ครายเดือนเนี่ยมันจะต้องเข้าหน้าจอปกติได้อยู่แล้วนะครับ ไปดูที่เวอร์ชันนะครับต่างๆนะครับ มันจะเขียนถ้ามันติดล็อกนะครับเครือข่ายมันจะบอกเราเลยนะครับว่าเป็น TIS หรือ True นะครับนี่ Custom Type นะครับเป็นไทยนะครับ TH No นะครับแสดงว่าตัวนี้ไม่ได้ติดล็อกเครือข่ายนะครับ เรามาดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยม225สี่เหลี่ยมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ที่ช่องคำว่า Custom Type นะครับ ถ้าเป็น AIS True Move Dtac เขาจะเขียนว่า AIS True Move Dtac เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็น TH คือเครื่องไม่ติดรายเดือนนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการเช็คเครื่องว่าติดรายเดือนหรือไม่นะครับดอกจันสี่เหลี่ยม225สี่เหลี่ยมนะครับอย่าลืมนะครับฝากนำไป ใช้งานด้วยนะครับสำหรับ พี่ๆที่ถูกใจนะครับคลิปช่อง YouTube ของ ร้านออมทรัพย์โมบายนะครับก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ผมก็ขอจากไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้